พระไปมั่วกับ หมอแก้วเนี่ยครับตอนหมอตัวอย่างนี้เลยครับผมแต่ว่าพูดอย่างนี้คือพูดให้เสียหาย พูดให้พระเสียหายครับ แต่ไม่เข้าไปแต่ว่าคิดว่าไม่มีอะไรหรอก
คิดว่าไม่มีอะไรกัน ต๋องแล้วก็ปัญจาเนี่ย ร่วมกัน ลงมือฆ่าพระบัณฑิต โดยแบ่งหน้าที่กันทำ โดยได้รับค่าจ้างวานจากนายบรรเจิด ฉัตรไพฑูรย์ อัครอัครไพฑูรย์ ใช่ไหม
ครับผม
ถามดาบชาญชัยค่ะเป็นตำรวจทำไมถึงรับงานฆ่า
ครับผม
อ่าบอกเลย
ครับก็ ก็ อยากได้ตังค์ครับผม
นานไหม
ประมาณเกือบหนึ่งเดือนครับผม
ก่อนที่จะก่อเหตุจริงใช่ไหมครับ
ครับผมไม่ไม่ก่อนก่อนประมาณสักหกเดือนนะครับ
แล้วที่แรกบอกว่าไม่รู้จักกับคุณ ตอนตอนที่เดี๋ยวผมถามให้ชัดๆนะครับตอนที่
ท่านใช้วานผมมาให้ไป ติดตาม ดูพฤติกรรมหมอแก้ว เฉยๆครับ
สารภาพไหมคะ คุณว่าตัวคนจ้างวานคดี